สวัสดีค่ะ พี่น้องได้ปลาอีสบตัวบักใหญ่มื้อนี้ จะเลยมาลาบ จะมาลาบแม่อิดจะมาลาบพี่น้อง นี่ มีส่วนหัวแล่เนื้อออกแล้วก็จะมีส่วนหัวส่วนกระดูกล่ะพี่น้อง ที่เป็นกระดูกละเนี่ยก็จะมาฟัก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  ก่อนที่จะฟักก็จะมาต้มซะก่อนพี่น้อง ข้างหม้อต้ม ส่วนที่เป็นกระดูกซะก่อน ส่วนสุกส่วนร่วนร่วนแล้วก็สิได้กินกันพอดีเนาะก็สิสุกพร้อมกันพอดี ได้ปลามาตัวบักใหญ่พี่น้อง เลยลาบปากคัก บัดนี้ก็จะไปหาตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องปรุงใส่หม้อซะเกินพี่น้อง ก็จะเอาข่ามาซอยๆแบบทีนี้ ปลาเราก็จะแยกเนื้อแยกดูกไปแล้ว พร้อมจะเอาใส่หม้อแล้ว อันนั้น เฮ็ดไว้แบบนี้แล้วก็จานต้มไว้แบบนี้แล้วเราก็จะไปฟักเนื้อปลาซั่นตั่วพี่น้อง ก็จะสุกไปนำกันก็สิได้ กินไปพร้อมพร้อมกันตั่ว ส่วนนี้ล่ะที่แม่อิดจะเอาไปต้ม แต่ว่าเนื้อนั่นจะเอาไว้อยู่พี่น้องต้มบ่เบิดดอก หม้อใหญ่ ปลาก็ได้ตัวใหญ่ นี่ล่ะส่วนที่แม่อิดจะต้ม หม้อเดือดแล้วรอให้หม้อเดือดน้ำเดือดก็เอาลงพี่น้อง เนื้อปลาที่ฟักได้แล้วก็จะมาลวนบัดทีนี้ ลวนแม่อิดก็จะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย ผงนัวน้ำปลา คนให้เนื้อสุกแล้วทางพู้นก็เดือดคักแล้วพี่น้อง สุกแล้วพร้อมสุกพร้อมใส่หอมแล้วทางนั้น พร้อมใส่ผักหอมแล้วปรุงหม้อเรียบร้อยแล้ว ใส่มะเขือเทศตบท้าย อืม ก็รอให้เนื้อปลาไปเปื่อยจักหน่อยพี่น้อง ต้มไว้นั่นล่ะ ซำ ซำ ซำมาลาบแล้วนะ บัดนี้ก็จะไปลาบเด้บัดนี้ปรุงไว้แบบนี้แล้วก็ให้เลาเดือดไปจักหน่อยก็จะมาปรุงหม้อลาบ ลาบก็จะมีข้าวคั่วหัวหอม ขาดไม่ได้ก็คือมะนาว ใส่ข้าวคั่วใส่หัวหอมผัก หอมปีกใส่ลงไปพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือมะนาว โคเล่โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน ปรุงตามรสที่ชอบนั่นล่ะ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ มักรสใดก็ปรุงไป มักจางมักเค็ม ก็ปรุงไป โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน อืม ก็ซิมเบิ่งก็พร้อมเสิร์ฟซั้นตั่วพี่น้อง สิเอาอิหยังมากมายเนาะแต่ละมื้อ กินแซ่บนอนหลับก็เอาล่ะ โคเล่โคเล่โคเล่ให้เข้ากันแล้วก็พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่ นะ ส่วนเราเฮ็ดอันนั้นสุกแล้วอันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟพอดี